โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง ANUCHA S2 นะครับก็ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ โดยการที่เราจะลงแรงเอาตัวรอดจากบอทที่โหดเหี้ยมอำมหิตทั้งหลายทั้งปวงของมันนะครับ โดยผมจะลงไปแค่ สองหนึ่งพอแล้วกันโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกราะสวรรค์เช่นเคยก็วันนี้ผมจะเอาตัวรอดจากบอทนะครับ โดยการอัดตัวนะครับ ผมไม่อัดหัวหรอกครับ ดูซิว่าบอทมันจะยิงผมแรงหรือว่าผมจะจัดการบอทได้ขนาดไหนด้วยครับ บอทแม่งแรงด้วย ผมไม่เน้นยิงหัวนะดู เอ้ยเจอปืน จะเจอปืนยิงหัวนี่แหละประเด็น เฮ้ย เจอแล้ว มีเสียงเท้าอื้อกลัว มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้เกือบตายอ่ะคนดู เชี่ย เฮ้ยเชี่ย เกือบตาย ต้องระวังอ่ะแม่ง ไม่ว่าผมตายไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ แบบได้หาแต่ว่ามันทีละตัวละตัวเลยอ่ะ แบบนานมากไม่กว่าจะได้ แบบต้องตัดไปทีละแบบตอนเจอไม่ต้องตัดแหละ จะไม่ได้ นะ ไอเชี่ยกับแตกมันแกแม่งเกาะไม่ กอด เกาะไม่ต้องเยอะอะ จริง ไม่ว่าไม่ต้องเยอะอะนั่นแหละ หายว่าล้าน เกือบแล้วไหมล่ะเมื่อกี้เฮ้ย หาซื้อไอ้วอลก่อน ไอ้วอล โหไอ้วอลไม่ ไม่พอว่ะ เออไอ้วอลไม่พอ ไปตามล่าหามันต่อ ไม่ขี่รถว่ะ เฮ้ยยยย ไม่ได้ปรับรถเลยท้อว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวละ มันยิงมันเลยมันยิงเรานะคนดู ยังไม่ส่วนเรา โหมาเป็นดงอะ เป็นดงอะ เฮ้ยเฮียเป็นดง
Wow.
เฮ้ยเป็นดงอ่ะเฮ้ย ดูที่นี่ดูหมด หมดไม่หมด ไม่เป็นดงเลยว่ะ เป็นกองเลย แรงนะโดนโดนยิงอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่คนละเอ้ยใช่บอทละเฮ้ย เฮียแล้วเฮียแล้ว กลัว กูก็กลัว โอ้ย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  ถ้าโดนบอทยิงข้างหลังนี่ตายนะกูตายนะ โอ้ยบอทนั่นไงกูตายเวนบอท เหลือเจ็ดคนเชี่ย โคตรเวอร์ โดนบอทยิงตาย โอเคครับคลิปก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมก็พาคนดูไปดูแล้วนะครับบอทนะครับแม่งเยอะชิบหายเลย คือแบบบอทแม่งโคตรเยอะแล้วมันก็ยิงโคตรแรงนะครับก็มีคนอยู่ประมาณสองสามคนนะครับเป็นคอมนะครับใครที่อยากอ่า ให้ทำผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไอชิบหายโคตรเยอะ ลากูบ๊ายบายไอเวน